สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมเหรียญหลวงพ่อเขียนนะครับ พิมพ์หน้าลิง องค์นี้เป็นพิมพ์หน้าลิงครับ เป็นพิมพ์หน้าลิงใหญ่ เป็นอีกบล็อกหนึ่งของหลวงพ่อเขียนนะครับ องค์นี้หน้าลิงใหญ่ครับ มีเม็ดตา มีเม็ดตานะครับ แล้วก็องค์อวบอ้วนครับ สภาพเนื้อโลหะนี่นะครับ เป็นสภาพเนื้อโลหะเก่าครับ แล้วก็หล่อแบบก้านชนวนนะครับ มีเบ้าประกบบล็อกหน้าแล้วก็บล็อกหลัง องค์นี้ก็เป็นที่นิยมอีกพิมพ์หนึ่งครับ แล้วก็เป็นพิมพ์หายากครับ เป็นพิมพ์หายากอีกพิมพ์หนึ่งของหลวงพ่อเขียน ส่วนใหญ่เราจะเห็นจะเป็นแบบหน้าลิงนะครับ หน้าลิงฮะ หน้าลิงที่นิยมกันนะครับ แต่วันนี้ก็เป็นอีกพิมพ์นึงครับ ซึ่งลักษณะท่าทางก็หล่อก็จะไม่ต่างจากพิมพ์นิยมทั่วๆไปครับ คือด้านแขนขวานะครับ แขนขวาท่านจะใหญ่กว่าแขนซ้ายนะครับ ซึ่งก็ออกมาไม่ต่างกันครับ แต่ที่ต่างกันก็คือองค์ท่านจะ เตี้ยกว่าครับ แล้วก็อวบอ้วนกว่า และมีเม็ดตาทั้งสองข้างครับ มีเม็ดตาซ้ายขวาครับ จมูกโด่ง ริมฝีปากก็เหมือนหน้าลิงทั่วๆไปนั่นแหละครับ เพราะท่านออกไปหลายวัดครับ หลวงพ่อเขียนครับ และสภาพเนื้อโลหะองค์นี้ก็เป็นสภาพเนื้อโลหะเก่า เนื้อเก่าครับ มีบล็อกหน้าบล็อกหลังนะครับ แล้วก็มีรูตามดครับ นี่ครับรูตามดครับ เป็นรูรูๆนะครับรูตามดครับ บ่งบอกว่าเป็นผ้าหล่อโบราณครับ เป็นพระที่น่าสนใจอีกองค์นะครับ ถ้าใครไม่มีหลวงพ่อเขียนหน้าลิงนะครับ ปกตินะครับ เอาองค์นี้นะครับ ไปใช้แทนได้เลยครับ เรามีหน้าหน้าลิงเล็กหน้าลิงใหญ่นะครับ ที่ที่นิยมครับ แต่องค์นี้เป็นอีกเบ้าพิมพ์หนึ่งครับ ไม่ทราบออกจากต่างสำนักกันหรือเปล่าครับ เพราะว่ารูปหล่อ คนละวัดครับ ก็เลยไม่เหมือนกัน แล้วเรามาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างครับ ด้านข้างเบ้าประกบครับ นี่ครับ ด้านข้างเบ้าประกบ มีบล็อกหน้าบล็อกหลังครับ มีเส้นประกบแม่พิมพ์นะครับ นี่ครับ แล้วมาดูด้านหลังครับ ด้านหลัง นี่ครับ อันนี้เนื้อดูง่ายนะครับเนี่ยเนื้อดูง่ายครับ เป็นอีกพิมพ์หนึ่งของพิมพ์หน้าลิงนะครับ นี่ครับมีเส้นประกบนะครับ แล้วมาชมด้านหน้ากันต่อครับ อันนี้หล่อแบบหล่อช่อหล่อช่อหล่อชนวนนะครับมีช่อชนวนครับ เป็นพระที่มีความนิยมสูงครับหลวงพ่อเขียนครับพุทธคุณท่านเนี่ยแน่นอนครับ ใครที่ไม่มีหลวงพ่อเงินนะครับใช้หลวงพ่อเขียนแทนได้เลยครับในจังหวัดพิจิตรครับ มีหลายท่านบอกอยากได้หลวงพ่อเงินนะครับแต่ยังหาไม่ได้ครับ ตอนนี้ก็ใช้หลวงพ่อเขียนแทนไว้ก่อนได้ครับ เพราะหลวงพ่อประวัติหลวงพ่อเขียนเนี่ยท่านเป็นพระที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์นะครับมีวาจาสิทธิ์ครับ เป็นที่นิยมของชาวพิจิตรครับ ถ้าหลวงพ่อเงินหายากก็เนี่ยแหละครับหลวงพ่อเขียนครับใช้แทนได้ครับ เป็นอีกพิมพ์หนึ่งหลวงพ่อเขียนครับ จริงๆแล้วผมก็สะสมไว้หลายบล็อกหลายพิมพ์นะหลวงพ่อเขียนครับแต่ก็บางบางองค์ก็ไม่ทราบวัดไหนออกที่ไหนครับ เราดูว่าลักษณะเป็นพระแท้อย่างเดียวครับน่าเป็นน่าจะเป็นพระแท้แล้วก็เก็บแล้วครับ เพราะเดี๋ยวนี้พระแท้หายาก ส่วนใหญ่จะเจอแต่พระฝีมือครับเราก็เลยไม่กล้าเก็บสักเท่าไหร่บาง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 พิมพ์นะครับ เดี๋ยวมาดูใต้ฐานกันครับ ได้ฐานได้ฐานแบบช่อชนวนครับ นี่ครับ อันนี้หล่อแบบช่อชนวนนะครับนี่ตะไบเก่าครับช่อชนวนใหญ่นะครับเนี่ยช่อชนวนใหญ่ครับ ไม่เล็กนะครับ อันนี้อ่านี่ผ่านการแต่งการปาดมาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้าต่อครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาชมครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นหน้าหน้าหน้าลิงใหญ่นะครับหน้าลิงใหญ่ครับ องค์ท่านจะอวบอ้วนนะครับแขนซ้ายจะใหญ่กว่าแขนขวาครับ แล้วนี่มีมีมีเมตตานะครับมีเมตตา มีเมตตาก้มต่ำ ปากกว้าง มีเส้นจีวรด้านขวานี่ครับสองเส้นครับ ด้านซ้ายที่เห็นนี่คือมีเส้นเดียวนะครับ มีเส้นเดียวครับ แต่หล่อโบราณนี่ก็จะไม่เหมือนทุกองค์แล้วครับเพราะว่าบางองค์อาจจะไม่มีก็ได้ครับ เพราะว่าการหล่อโบราณเนี่ยเราจะไปบังคับแม่พิมพ์ไม่ได้ครับแล้วแต่ว่าน้ำทองจะไหลไปทางไหนนะครับ และบล็อกเบ้าที่หล่อแบบจะเป็นเบ้าดินนะครับ เบ้าดินบางทีเกิดการชำรุดในภายในในในเบ้าครับ ก็อาจจะทำให้มีการหล่อชำรุดบ้างอะไรบ้างครับ เนื้อทองเข้าไม่ถึงบ้างอะไรบ้างก็เป็นเรื่องปกติของการหล่อโบราณครับ ฉะนั้นการหล่อโบราณเนี่ยจะเอาแม่พิมพ์เป็นจุดตายตัวหรือจะเอาเป็นตำหนิเป็นจุดตายตัวไม่ได้ครับ บางองค์อาจจะโยใบเย่มานะครับแล้วก็หล่อไม่เต็มแม่พิมพ์บ้างนะครับมันเป็นเรื่องปกติของหล่อโบราณครับ ไอ้ที่ว่าชี้จุดตำหนิกันเนี่ยนะครับมันมันไม่แน่นอนแล้วครับบางจุดบางองค์ก็ไม่มีครับเพราะว่า เกิดการชำรุดตั้งแต่ในในในเบ้าพิมพ์ครับ แต่องค์นี้มีเม็ดตานะครับมีเม็ดตาสองเม็ดครับเม็ดซ้ายขวาเฉพาะตาซ้ายตัวนี้จะจะเด่นชัดมากครับตาซ้ายครับจะเด่นชัดมากครับเม็ดตาครับ ชัดแป๋วเลยครับ แล้วก็มีรูตามดนะครับ มีรูตามดขึ้นบางปะปลายครับ เป็นลักษณะของการหล่อโบราณครับ เรามีความรู้อะไรดีๆก็มาแชร์สู่กันฟังครับแล้วก็มีใครที่มีความรู้ดีๆกว่านี้ก็เม้นเข้ามาบอกนะครับ เม้นเข้ามาบอกกันได้มาพูดคุยกันได้ครับ เพราะบางองค์บางแม่พิมพ์เราก็ไม่รู้วัดนะครับว่าสร้างที่ไหนนะครับ แต่บางครั้งเราดูจากเนื้อโลหะแล้วน่าจะเป็นพระแท้นะครับแล้วก็ ส่วนวัดเนี่ย ไม่แน่ใจครับเพราะว่าบางทีเราเป็นคนนอกพื้นที่ก็ไม่รู้นะครับวัดมีวัดอะไรบ้าง ที่ดังๆก็มีวัดสำนักขุนเนรนะครับหลวงพ่อเขียนครับเพราะท่านจำพรรษาอยู่นั่นครับ มีวัดสำนักขุนเนรวัดพร้าวนะครับแต่องค์นี้ผมไม่ทราบออกวัดไหนนะครับ แต่ละดูลักษณะจากพิมพ์ทรงแล้วก็เนื้อโลหะแล้วเนี่ยน่าจะเป็นพระแท้ครับองค์นี้ แล้วก็เป็นพิมพ์เป้าประกบนะครับเป็นพิมพ์หล่อโบราณครับ นี่ครับหล่อโบราณครับ มีบล็อกหน้าบล็อกหลังหล่อด้วยก้านชนวน นี่ครับ เส้นหล่อโบราณครับ มีบล็อกหน้าบล็อกหลังนะครับ ใครมีอะไรดีก็เบ้นเข้ามาบอกนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานในการเรียนรู้ครับ เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันครับ การดูพระเครื่องเนี่ยต้องดูหลายๆคนครับ แล้วก็ดูทั่วๆหลายทั่วๆหลายจุดหลายด้านนะครับดูจากเนื้อโลหะดูกระแสโลหะนะครับเป็นหลักครับ พระเก๊พระแท้นี่ดูโลหะเป็นโลหะเป็นหลักนะครับ ดูเนื้อโลหะเป็นหลัก พอความเก่าเนี่ยครับ ยังไงก็ไม่เหมือนแล้วครับโลหะ โลหะใหม่เทหล่อเข้าไปไม่ออกมาก็ใหม่ครับเนื้อก็จะสดครับ ต่อให้เอาเนื้อโลหะเก่าเข้าไปหล่อนะครับขีดตะการออกแล้วนะครับน้ำทองเทเสร็จแล้ว ลักษณะก็ยังใหม่แล้วก็สดใสอยู่ดีครับฉะนั้นเราจะดูเนื้อโลหะเป็นหลักครับ เก๊แท้จะวัดกันที่เนื้อโลหะครับ เนื้อใหม่ก็คือใหม่เนื้อเก่าก็คือแท้ครับ อันนี้ก็ดูไม่ยากนะครับ ผมคิดว่าองค์นี้ก็ดูไม่ยากครับ แต่ส่วนใหญ่จะออกวัดไหนใครสร้างเนี่ยก็อีกแบบนะครับ พอหลายเกจิหลายอาจารย์ครับ แล้วก็หลายวัดครับหลวงพ่อเขียนท่านก็สร้างไว้หลายวัดนะครับ บางครั้งบางคราวแล้วก็ไม่ทราบเขาออกวัดไหน มีเพื่อนๆก็หลายคนมาให้มาถามผม ผมก็ไม่รู้ครับ ดูแต่ว่าเป็นพระแท้ครับ ออกวัดไหนใครเป็นผู้สร้างนี่เราก็ไม่ทราบ ดูว่าเนื้อถึงหลวงพ่อถึงหลวงพ่อเขียนนะครับ อันนั้นก็แท้แล้วครับ แต่วันนี้ไม่ทราบจริงครับ ใครมีอะไรก็เม้นเข้ามานะครับ เพื่อเป็นศึกษาร่วมกันครับ เพื่อเป็นการเรียนรู้เพื่อการศึกษานะครับ ร่วมกันครับ ดูทั่วองค์นะครับ ดูด้านหน้าด้านหลังด้านข้างครับ เป็นพิมพ์เบ้าประกบจริงหรือเปล่านะครับเบ้าประกบครับ เป็นเส้นประกบครับ สองจุดสอง เมตรนี่ก็จะเป็นจุดตายตัวไม่ได้นะครับ เพราะหล่อโบราณเนี่ยครับ จุดตำหนินี่เป็นการชี้วัดว่าเก๊แท้ไม่ได้ครับ นี่ครับ เส้นประกบครับ ประกบบล็อกหน้าบล็อกหลังซ้ายขวาครับ อย่าดูเป็นจุดตายตัวนะครับ มาประกบครับ จุดตำหนิเนี่ยไม่มีจุดตายตัวครับ เราจะดูเนื้อเป็นหลักครับ เนื้อถึงไม่ถึงครับ ตรงนี้การหล่อนี่เรียบร้อยนะครับ เนี่ย หล่อเรียบร้อยครับ เป่าพิมพ์ทรงก็ชัดครับ ตรงนี้ชัดมากครับ หล่อเรียบร้อยดีครับ มีเม็ดในตาครับ หล่อเห็นเม็ดในตานี่ก็ยากนะครับ ปกติแล้วอะ แต่ตรงนี้มีเม็ดในตาครับ ชัดเจนครับ ส่วนปีพศพศอะไรเนี่ยเราไม่ทราบจริงครับ เรารู้แต่รุ่นแรกของหลวงพ่อเขียนหน้าลิงก็คือสองสี่เก้าหกครับ แต่วันนี้ไม่ทราบครับ ดูให้เป็นพระแท้อย่างเดียวครับ ดูจากเนื้อโลหะแล้วการหล่อการอะไรเรียบร้อยครับ เบ้าพิมพ์ประกบประกบนะครับ เรียบร้อยนะครับ เม็ดในตาชัดเจนครับ เนื้อโลหะก็ชัดเจนครับ บ่งบอกว่าเป็นพระดูง่ายครับ ใครที่มีความรู้ด้านใดก็เม้นเข้ามานะครับ แต่ที่เรารู้นี่องค์นี้สำหรับผมนะครับ ผมดูแล้วเป็นพระแท้ครับ ท่านถ้าท่านอื่นนะครับ ท่านใดมีความคิดเห็นเป็นประการใดก็มาบอกกันบ้างนะครับ เม้นมาบอกครับ เพื่อแบ่งปันความรู้กับคนที่เขาไม่รู้ครับ ร่วมศึกษาร่วมร่วมด้วยกันนะครับ ศึกษาร่วมกันครับ เนื้อโลหะเก่านะครับพวกนี้ เนื้อเก่าน่าจะสองสี่กว่าๆนะครับ น่าจะปีสองสี่กว่าๆครับ แล้วก็มีนี่ครับมีรูตามดนะครับนี่ครับเป็นรูเม็ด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 ครับรูตามดก็เป็นรูรูนี่พูนๆนี่แหละครับ บ่งบอกเป็นพระหล่อครับ ไม่ใช่พระฉีดพระปั๊มนะครับเนี่ย พระหล่อครับ เอาละครับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้โอกาสหน้านะครับมีอะไรดีๆแล้วก็จะมาแบ่งปันกันต่อไปครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ